มาดูกันต่อนะพี่น้องเนาะ ธนพงศ์บริษัทธนพงศ์พี่น้องเบิ่ง อันนี้โกเบพี่น้องโกเบโก อันนี้โคมัสุ โคมัสุนะพี่น้อง อันนี้210นะครับ210โคมัสุ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ210 VC นะครับ210โคมัสุ ตัวเล็กก็จะเป็นโคมัสุนะครับตัวเล็กข้างใน นะครับพี่น้อง บริษัทธนพงศ์พี่น้องเนาะ รถตักพี่น้อง เบิ่งนี่พี่น้องเบิ่งคันนี้ อันนี้คือ6ล้อเลยพี่น้องเนี่ย6ล้อแต่ว่าเพิ่นมาแต่งเป็น10ล้อพี่น้อง ก็ทำเป็น10ล้อนะครับก็ต่อ เห็นไหมครับ เบิ่งพี่น้องเนาะ ไม่ใช่10ล้อเลยพี่น้องไม่ใช่10ล้อตัวใหญ่เลยเป็น6ล้อแต่ว่า เป็น10ล้อของ6ล้อพี่น้องเอารถ6ล้อไปเฮ็ดนะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้สุดยอด สุดยอดนะพี่น้อง เดี๋ยวก็ใหญ่พอๆกันกับ10ล้อเลยพี่น้อง เพราะว่า กระบะมันใหญ่พี่น้อง ใส่หินได้คิวเท่าๆกัน นะ คนขับเพิ่นวางซั่นเนาะ อู้ถังน้ำมันจะเป็นใหญ่เด้อ สำหรับขนหินคลุกนะครับ สำหรับขนหินคลุกวิ่งหินคลุกวิ่งลูกรัง วิ่งไกลๆ นะครับ เนี่ยเบิ่ง มาตรฐานเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้เห็นไหมมันจะเป็น ดูล้อนะครับล้อมันจะเล็กนิดเดียวนะครับล้อก็ไม่ใหญ่ คนขับมันก็ว่าใส่หินได้ ซ้ำ10ล้อแหละครับซ้ำกันว่า มันอาจจะ ถ้าว่าใส่ซ้ำกันได้โอ้มันรับน้ำหนักได้ดีครับยางกันหน่อยหนึ่ง นะครับเบิ่งข้างหลังก็ซ้ำ10ล้อคือว่าล่ะครับ กระบะใหญ่นะครับเนาะ บริษัทธนพงษ์เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใด เพื่ออยากมาทำงานกับเพิ่นก็มาสมัครเอาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งกัน ไปเบิ่งกันม่วนๆพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามกดSubscribe นะพี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ รดน้ำจะมาฉีดแต่เช้าเด้อพี่น้องบัดนี้ บ่หนาวว่าคนขับบัดนะ ฉีดน้ำแต่เช้าเลยนะ <laughs> ฉีดถนนพี่น้อง เอ๊ะเช้าพี่น้องเนาะ ฉีดถนนเบิ่งรดน้ำพี่น้องไป ฉีดน้ำแต่เช้าเลย <laughs> สุดยอด <laughs> ฉีดได้เลย โอ้นะ โอ้ สุดยอดจริงๆครับ เนี่ยครับรถน้ำเพิ่น นะ นี่พี่น้อง คนน่ะโอ้ ฉีดน้ำแต่เช้าเลยคนน่ะ ไปแล้ว โอ้ สุดยอดนะพี่น้องเนาะ รถน้ำเพิ่น ครับอย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์พี่น้องเนาะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ ติดตามกันพี่น้องเนาะกับเซียนหรั่ง แมคโครศรีสะเกษพี่น้อง ขอบคุณหลายครับ